ผู้ชมนี่คือกะเพราเนื้อวากิวสุรินทร์นะครับ วันนี้เรามาพาคุณผู้ชมนะครับ มาทานที่ ร้านชามสุกนะครับ อยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้โห ดูเขา จัดแต่งนะครับ จัดแต่งเหมือนจานนะครับ จานก็ใช้เป็น กระด้งนะครับ กระด้งเล็ก ๆ นะครับ กระด้งเล็ก ๆ เป็นถาดนะครับ เป็นถาดเล็ก ๆ นะครับคุณผู้ชม ที่ร้านชามสุกนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ บรรยากาศที่นี่นะครับก็ มีผู้คนนะครับ ให้ความสนใจมากินอาหารเที่ยงนะครับเนี่ย บรรยากาศในร้านก็จะประดับตกแต่งเหมือนอยู่ในป่านะครับ ในป่าอเมซอนนะครับแหม นะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ มีกินเกาเหลาด้วยนะครับ เกาเหลาเนื้อวากิวนะครับ แล้วก็มี กะเพรานะครับ เป็น เนื้อวากิวยั่วๆนะครับ มอบ บรรยากาศความสุขความสุขน่าอร่อยๆแบบนี้ให้กับ FC ได้ ชื่นชมนะครับ ได้แบบอยากกินกับผมด้วยนะครับเนี่ย นี่คือกะเพรานะครับกะเพราเนื้อวากิว ที่ ผมคิดว่าอร่อยที่สุดในสุรินทร์ก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ผู้คนก็เข้ามากันเรื่อยๆนะครับ เข้ามากันเรื่อยๆ ก็เข้ามาแล้วก็ออกไปนะครับ เข้าออกเข้าออกร้านเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศแบบขายดีมากนะครับร้านนี้ นะครับเนี่ย เนื้อวากิว ยั่วๆนะครับเนี่ย ยั่วๆ FC นะครับเนื้อวากิว อร่อยอร่อยนะครับเนี่ย ถ้าอยากกินก็มานะครับ จังหวัดสุรินทร์มีอะไรที่เยอะแยะมากมายที่อยากจะชวน มากินนะครับ มาแซ่บนะครับ มา จะงันนะครับนี่เลยขอบคุณ FC นะครับที่ให้เกียรติรับชมครับ สวัสดีครับ